บุคคลที่ได้รับการเอ่ยชื่อและไม่ได้รับการเอ่ยชื่อกำลังจะออกมาแสดงความสามารถอันยิ่งใหญ่ของพวกเขาให้เราได้เห็น
ครับเริ่มตัวที่แชมป์เก่าก่อนพบเลยแชมป์เก่าของเราครับต้นหอมสกุลตลาเทียนไพโรจน์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ เป็นมุมมองที่ไม่ต้องเอาลงพี่
เอาแมวลงไม่ได้ครับ
ไม่เอาลงไม่เอาลงมันดูสูงสูงส่ง
ใกล้ ใกล้ๆนี่ได้ยินเสียงกระดูกมันก๊อบแก๊บแล้วนะ
หนักไหมไม่หนักหรอกน้องใช่ไหมไม่หนักเนาะ
ใจเย็นพี่ดู
อ้าวหนัก อะไรล่ะ
นะ ตา
อะไรอะไรยะอะไร
จะไปจับมัน
อะไรจะดูเนี่ย
อย่าไปจับพี่ใช้จีเอลดีกว่าพี่
เอาโทรศัพท์โทรศัพท์ ตายตายดูแม่จี้เอวอุ้ยอุ้ย
เอาวางวางวาง
วางวางพวกเราวาง
ใจเย็นใจเย็นเอียงข้างนะลูกเอ้ยเออ
แชมป์เก่าปี
เอาลุกออกมา
สองพันสิบเจ็ด นะครับคุณต้นหอมสุกุลตลาเทียนไพโรจน์
พี่เป๊กช่วงนี้ร่างทรงเขาฮิตเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้ร่างทรงคุณโซเฟียลาปะคะ
เอาไม่ใช่ร่างทรง
เออ
บ้าร่างทรงที่ไหน
แชมป์
โอ๊ยก่อนอื่นสวัสดีพี่เบกกี้นะคะ
สวัสดีโอ
เอ้ยเคยคอมเมนต์มันไว้เยอะเลย
วันนี้เขาบอกจะมาเอาคืนนะระวังเออ
เฮ้ยคุณเงาเสียงของใครครับ
เงาเสียงกำมลาค่ะ
อ๋อคุณแม่กำมลา
อ๋อไม่ใช่ค่ะเป็นหาดกำมลาค่ะ
ไม่ใช่ชายหาด
เป็นคุณแม่กำมลา
คุณแม่กำมลาสุโกศล
อ๋อ
ศกุนตราเทียนไพโรจน์เงาเสียงกมลาสุโกศล
เออจริงๆความสามารถต้นหอมไม่ได้ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายถ้าเทียบกับคนที่เขาเป็นก๊อปปี้โชว์นะคะแต่ว่าถ้าเทียบกับคู่แข่งที่นี่ต้องบอกว่าคู่แข่งที่นี่อ่อนดอยมากค่ะ <laughs> ค่อนข้างมั่นใจค่ะการเป็นแชมป์มันยากนะคะแต่การป้องกันแชมป์มันยากยิ่งกว่าค่ะแล้วดิฉันจะทำมันให้ได้ค่ะ
คุณเป็นแชมป์ก็จริงแต่วันนี้คุณต้องป้องกันแชมป์ด้วยนะ
เออหอมไม่ค่อยกลัวเพราะคู่แข่งค่อนข้างอ่อนดอยอ่อนดอย
แล้วมัน เคยคิดจะโดนโทษประหาร
ไม่จริงหนูไม่มีวันแพ้หนูไม่มีวันแพ้
จริงเหรอ ไม่มีทางโดนแป้งเลย
ไม่ เธอก่อนเธอจะตัดสินเลยเธอดูสีหน้าของไอซ์ลันยูก่อนไอซ์ลันยู
ไม่แต่
ไอ้คนอื่นแย่มากจริงๆพี่ดูแล้ว
ถ้าเขาร้องเหมือนก็เหมือน
ครับ ขออนุญาตถามสักคำถามได้ไหมครับ
อาเธอนะ
วันนี้มีโอกาสเจอตัวเป็นๆเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
เออเรื่องอัตราค่าโดยสารจะมีปรับขึ้นปรับลง
ไม่ใช่เจ๊ ดูดีๆ นี่เจ๊เล้งดอนเมือง
แต่งเป็นกำมะลา
ชุดเขาอลังชุดอลังขนาดนี้ป้า
เออว่ะ เออคล้ายๆ
จริงเชียว
ไหน ไหนลองพูดดิตอนนี้ครีมขายดีมาก เพื่อให้สมศักดิ์ศรีแชมป์เก่าที่เขาสามารถปราบพี่ๆมาได้
ครับ อ่า
เขาจะเป็นตัวยืนที่รอพวกอ่อนๆสู้กันมาให้หมดก่อนแล้วถึงจะเจอเขาได้
ไปดูหมูกัดกันก่อนไปดูหมูกัดกันก่อน
คือแชมป์
ใช้คำนี้
แชมป์ยืนรอ
อ่ะ
ไปดูหมูกัดกันพี่
ครับแชมป์แชมป์เก่าต้องได้สิทธิพิเศษใช่ไหม
อ่า
ได้ครับ
ให้เขาสู้กันมาแล้วแชมป์ก็เป็นตัวยืน
ครับครับโอเค
นี่ไง
เขามีเก้าอี้แชมป์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วหน้าหมอโอ้โหมี
ข้างหลังอะไรอะหอม
กองเชียร์มีอะไรเนี่ยมีป้าย
อะไรอะมี
ชูป้ายเลยค่ะ
โชว์โชว์เปิดไฟ มีไฟป่ะมีไฟป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเปิดไฟไฟอะ
เฮ้ย ไม่ไม่เปิดไฟอ่ะกองเชียร์ไฟอ่ะ
ไฟไฟมี
ไฟอะเฮ้ย
ไฟอ่ะ
ป่ะไฟเปิดไฟด้วยเปิดไฟ
โอ้ยนี่จ้างมาแล้วแน่
เออเดี๋ยวมาเบิกค่าถ่านที่หลัง
เปิดไฟเฮ้ยตัวเอง
อ่ามาแล้วมาแล้ว